สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตรวจสภาพรถยนต์สองคันนะครับ เป็น Toyota Revo Cab ปี สองพันสิบหก และก็เป็น Toyota Revo Cab โฟร์ สี่ประตูตัวเตี้ยปี สองพันสิบหก นะครับ มาที่คันแรกกันก่อนเลยนะครับผม คันแรกนะครับ ดูสภาพเครื่องยนต์นิ่งๆเลยนะครับผม รถยังไม่ได้มีการเก็บงานเก็บอะไรนะครับ ไม่มีไอนะครับผม ดูส่วนฝากระโปรงหน้าครับ เดิมๆครับผม รถยังไม่เคยผ่านการเก็บสีหรือมีการถอด ครับ เดิมๆครับ โอ้นะครับ ช้าๆนะครับ ไปช้าๆ ครับดูครับหัวน็อต ใกล้ๆเลยนะครับ หัวน็อตไม่มีการถอดเลยนะครับผม ครับผม แผ่นเพจเดิมๆครับแผ่นเพจเดิมจากโรงงาน ภายในสวยๆเครื่องเดินนิ่งเลยนะครับผม ครับ ไฟหน้าหล่อๆ ครับ ส่วนที่วงๆไว้นี้นะครับเราจะมีการเก็บงานตามใบเคลมซึ่งรอยพวกนี้มีรอยอยู่ในใบเคลมหมดนะครับผม อ๋อครับผม ได้ครับอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเราเก็บงานมาสวย โอ้ ป้ายภาษี นะครับ ครับ มาดูภายในกันบ้างครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับผม เกียร์เดินหน้าห้าสปีดนะครับผม อ่าครับภายในก็สวยๆเลยนะครับผม สวยๆเลยครับ ดูโครงสร้างครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทุกอย่างเลยนะครับผม ดูครับไม่มีการถอดหัวนงหัวน็อตอะไรเลยครับ คันนี้เดิมๆเลยนะครับ ครับรอยบุบ เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้นะครับ ครับ คันนี้มีกล่องอลูมิเนียมให้สวยๆเลยเฉพาะกล่องก็ เอาการอยู่ครับ ครับโดยรวมครับผม ไฟท้ายแตกเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ฝาท้ายบุบ แบบนี้ประกันอาจจะมีการเคาะหรือว่าเปลี่ยนชิ้นให้ใหม่ครับ ดูช่วงล่างครับผม ช่วงล่างไม่มีสนิมนะครับ สวยๆ นิ่มกริบ ครับผมเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิม เม็ดอาร์คเดิมครับ พื้นกระบะอาจจะสกปรกหน่อยครับเพราะว่ารถผ่านการใช้งานแต่เราจะทำความสะอาดให้นะครับ ไฟท้ายแตก นะครับ อ่าดูเลขตัวถังครับเลขตัวถังสวยงามคัสซีสวย ครับรถมีรอยตามอายุการใช้งานนะครับ ดูครับผมรถที่เราสามารถ ตรวจสอบได้รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับไม่มีการกอไม้ชนหนักหรือน้ำท่วมนะครับผม คันนี้พีคสุดเลยนะครับก็คือ อ่าดูเลขไมล์ครับ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบเก้า กิโลนะครับผมคันนี้ได้เป็นกุญแจธรรมดาหนึ่งชุดนะครับ สภาพประมาณนี้เลยนะครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาเลยนะครับ ส่วนราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับผม ขอบคุณมากครับ